รถพี่กู้ได้150,000
ผมเอาแค่70,000
งั้นวงเงินที่เหลืออยู่ในบัตรนะคะพี่
ไม่เอาเกะกะ
เกะกะอะไร บัตรมานั้นแค่เนี้ย อ่ะ จู
ถนนไว้ถนนไปตลาด เรียกรถเลยเฮียเร็วๆ
รถกูสตาร์ทไม่ติด
แบตหมด
โอ้ยพี่ก็ใจเย็นก่อนสิคะ
เอามึงเสือกเฮียอะไรด้วย
อ้าวไอ้ห่ากูเสือกตั้งแต่กู
ยังไงมึงยังไงกูอะ ไปมึงไปจอดรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แบตเสื่อม ดูก็รู้แล้ว แล้วแปดลูกเท่าไหร่
2,500
เอาไงพี่
มีเงินเท่าไหร่
วันนี้เพิ่งได้มา500เอง
มีเงิน500โอ้ยโอ้ยหัวจะบ้าตาย
สิ่งที่พี่ควรทำคือเงยหน้าขึ้น
ร้องอะไร เงินอยู่ในนี้
โอ้ย พี่ต้องถามก่อน ว่าดอกอะเขาคิดยังไง
ถามดิ
คิดดอกยังไง
ใช้เท่าไหร่ก็คิดดอกเท่านั้นอะ ไม่ใช้ก็ไม่คิด ถามอีก
แล้วดอกเท่าไหร่
100% ไปทำงานไป ฝากระโปรง แบตเขาเสียจะบีบหาพ่อมึงเหรอครับ ไปเลย
ใช้เท่าไหร่ คิดดอกเท่านั้น บัตรติดล้อ
ยัง
อะไร
พ่อพี่อะ
ต้องผ่าตัด50,000
แล้วเราจะไปหาเงินจากไหน มึงไปไหน
กูไม่รู้
มึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหม
กูจะกู้นอกระบบ
เงินยังอยู่ในนี้
ช่วงนี้ช็อตเหรอ
ช็อต
เอาล่ะ
50,000
วงเงินที่เหลือ ยังอยู่ในบัตร
เออลืมไปเลย
พูดสองรอบ
เอ้ามึงเอาไงเนี่ย
ไม่เอาละ
สรุปไม่เอาเหรอ
เขาไม่เอาอ่ะ
เอาได้นะ เอาได้นะ เอากับกูก็ได้นะ
แล้วผมจะกู้ยังไง
มันมีแอป ดำเนินการต่อ
การ
กด
กู้เพิ่มแล้วมึงจะผ่อนไหวเหรอ
ผ่อนต่อเดือนเท่าเดิม
เหรอ
เออ
ถึงแม้ว่าผ่อนต่อเดือนเท่าเดิม แต่เขาและเธอก็เลือกที่จะทำงานหนัก เพื่อโปะหนี้
ขึ้นรถ เอาเก้าอี้มา เก้าอี้
พี่ผ่อนผมมาแล้วกี่งวด
มึงจะถ่ายทำไม
กี่งวด
แปดงวด
มานั่ง
ทำไม
เงินที่เคยผ่อนผมมาแล้วอะ เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้
ทำไม เงินที่ผ่อนไปเปลี่ยนกลับมาใช้ใหม่ได้เหรอ
ได้ดิ ไปนอน
ฮะ
รู้ไหมทำไมให้ไปนอนอ่ะ
เพื่อจะได้มีแรง หาเงินมาใช้หนี้ เมื่อหนี้หมด ผมและครอบครัวจะได้มีอิสรภาพทางการเงินไง
เนี่ยแหละที่อยากฟัง
ตกลงพี่จะเอาไหม บัตรอะ
บัตรติดล้อ เพื่อไว้